ไซส์มินิมากนะครับดูดูขนตาดูขนตาแม่แสนดาวไม่รู้ไปปัดมัสคาร่ามาจากร้านไหนนะไปซื้อมัสคาร่ามาจากร้านไหนเนี่ยขนตางอนมากขนตาอย่างยาวครับ ตาเฉียวอีกนะครับตาเฉียวนะครับขีดขอบตาได้แบบ กรีดแบบโอ้ขอบตาเฉียวมาก <laughs> ดูขนตาแม่แสนดาวฝั่งนี้นะครับดูฝั่งขวามือ เราจะเห็นชัดเจนว่าคุณแม่แสนดาวเนี่ยขนตายาวมาก นะไม่รู้ว่าไปกรีดอายไลเนอร์มาจากที่ไหนนะ <laughs> อย่างสวยนะตาสวยหน้าเด็กตะมุตะมิมากนะคุณแม่บอกว่ามาลูกมาเอาเอามาผลไม้มาให้แม่ได้แล้ว นะแม่รอนานแล้วเนี่ยนะครับขออีกสัก สิบกระเช้าเนาะขออีกสิบกระเช้าห้าร้อยคะแนนครับคุณแม่ช่วยกันโยนคนละยี่สิบคุณแม่ช่วยกันโยนคนละห้าสิบคะแนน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 นะครับขอสิบกระเช้าสุดท้ายนะครับสำหรับคุณแม่แสนดาวนะเมื่อกี้นะฮะมีคุณแม่ที่ส่งเข้ามาแล้วที่แรกท่านบอกว่าอยากจะได้สัก ยี่สิบกระเช้านะครับเพื่อให้คุณแม่แสนดาว
ไปให้เลยครับ ไปให้เลย
ดูดูสายตาเปลี่ยนเลยค่ะดูสิ
ไหนไหนขอดูหน่อยสิ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
วันนี้อ่อนโยนขึ้นมาทันทีเลยอ้าปากก่อนเร็วอ้าปากขอคะแนนหน่อยค่ะ
นี่ยิ้มยิ้มยิ้มแม่ยิ้มเห็นไหมเอ้ยยิ้ม
อ้าอุ้ย บอกว่าอ้าปากขอคะแนนปุ๊บอ้าปากเลยนั่นน่ะ
โอ้
โอ้ย
แล้วทำไมจังหวะเดียวกัน
มีคุณแม่คนไหนจะเมตตาแม่แสนดาวหรือเปล่านะมาช่วยป้อนช้างชลาด้วยกันนะครับคุณแม่ครับ นะครับคุณแม่แม่แสนดาวเขารอนานแล้วว่าทำไงดีพี่ต่อยเอาไงดีอะ
แม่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 จ้าเป็นเหรอคะ แม่สวัสดี
แม่หิวแล้วขอกระเช้าหน่อยค่ะ
นะคะโบราณ
อ้าปากหน่อยแล้วขออ้าปากอะ
แม่ยิ้มหวานยิ้มหวาน
ขออ้าปากยิ้มหวานขออ้าปากยิ้มหวาน
แม่ยิ้มหวานก่อนแล้วยิ้มหวานก่อนแล้ว
ขออ้าปากยิ้มหวานกระเช้าจะเข้าค่ะ ขออ้าปากยิ้มหวานหน่อยเร็วค่ะเร็วแม่แสนดาวขออ้าปากยิ้มหวานยิ้มหวานหน่อยเร็วค่ะเร็ว ยิ้มปุ๊บยิ้มยิ้มยิ้มปุ๊บกระเช้าเข้าปั๊บเลยเร็ว
งอน
งอนแล้วอ่ะ
งอน
นี
เมื่อ่กี้ยิ้มอยู่เลย
ขอยิ้มหวานๆหน่อยค่ะเมื่อกี้
แม่ยิ้มหวานเร็ว
ยิ้มแบบเมื่อกี้เลย เร็ว ยิ้มแบบเมื่อกี้ให้เลย ยิ้มแบบเมื่อกี้ปุ๊บให้เลยเดี๋ยวคุณแม่โยนเลยนี่ เร็ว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  ยิ้ม เนี่ยยิ้มอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนี่เอามองแล้วนะ
งอนแล้วค่ะงอนแล้วงอนแล้วงอนงอนมาก
นุชนุชแม่มองแล้วอ่ะ
งอน
นะครับงอนแล้วอ่ะ วันนี้ขอยิ้มหวานๆหน่อยค่ะยิ้มหวานๆปุ๊บโยนปั๊บเลยค่ะเร็วๆอ่ะยิ้มก่อนยิ้มก่อนยิ้มก่อนแม่แม่ใจอ่อนหรือยังเนี่ยยิ้มแล้วเนี่ยจะยิ้มแล้วจะยิ้มแล้วอ่ะยิ้ม
ของย่า
ยิ้มค่ะยิ้มอุ้ยไม่ยิ้มเลยคุณแม่บอกว่ากระเช้าเข้าเมื่อไหร่ยิ้มเมื่อนั้น กระเช้าเข้าเมื่อไหร่ยิ้มเมื่อนั้น
ค่ะแม่เจอก่อนคะ เจ้าจ้าโอ้
โอ้ยโชคดีมากนะครับ
ขอบคุณค่ะแม่
เก็บไว้ให้ด้วยนะครับจะเก็บไว้ให้หน่อย โอ้ยดีใจมากนึกว่าจะนึกว่ากระเช้านึกว่าหางช้างจะหายครับ โอเคนะครับมาแล้วหนึ่งร้อยคะแนนนะครับ ขอกระเช้าให้แม่สันดาวหน่อยเหลืออีกแปดร้อยคะแนนสุดท้ายแล้วแม่สันดาวจะได้กินหรือเปล่านี่ นะแปดร้อยคะแนนสุดท้ายครับ เนาะแม่เนาะ เนาะแม่เนาะรับแล้วค่ะคุณโซดาขอบคุณมากนะครับ นะขอกระเช้าหน่อยเอาแม่สันดาวยิ้มหวานๆอ่ะ
ยิ้มหวานหวานยิ้มหวานหวาน
ยิ้มหวานๆยั่วกระเช้าหน่อยเร็วอ่ะยั่วยั่ว ขอยิ้มหวานๆยั่วกระเช้าคุณแม่หน่อยเร็วเผื่อคุณแม่จะใจอ่อน